เพราะฉะนั้นตกลงเนี่ย มันทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มตรงไหนล่ะ เห็นไหมการบริหารประเทศที่ขาดความโปร่งใสคำตอบผมพูดมาตั้งแต่ผมกลับจากอเมริกาใหม่ๆเมื่อ30กว่าปีว่าถ้าจะเริ่มต้องเริ่มที่วินัย เพราะอะไรเพราะวินัยเป็นพื้นฐานของความรับผิดชอบและวินัยบวกความรับผิดชอบเป็นพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าจะปลูกความซื่อสัตย์ต้องปลูกวินัยเพราะปี 2551 มีการจัดอันดับ 178 ประเทศแห่งความซื่อสัตย์สุจริตประเทศไทยถูกจัดที่อันดับ ขอโทษนะครับ 80 ผมเจ็บใจดูประเทศไหนชนะเราปรากฏว่าประเทศที่ท็อป 10 ของโลก คือประเทศที่พัฒนาแล้วประชากรมีวินัยทั้งสิ้น top 3 คือสวีเดนเดนมาร์กและนิวซีแลนด์นะ ขอโทษนะครับ อันดับที่ 4 คือสิงคโปร์แปลกไหม ซึ่งสิงคโปร์เนี่ยพัฒนาที่หลังไทยไม่รู้เท่าไหร่ แต่เขาก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ของ โลกเมื่อปี 2551 แต่พอปีที่ 53 เนี่ย 2553 เนี่ยสิงคโปร์ขึ้นมาอันดับ 3 ทั้งหมดตัวการตัวเดียวคือลีกวนยูปฏิรูปการศึกษาพร้อมกับสร้างวินัยให้คนสิงคโปร์ เพราะนั้นประเทศที่ประชากรวินัยจะรู้จักคำว่าสิทธิและหน้าที่ หน้าที่ก็คือจ่ายภาษี เมื่อจ่ายภาษีแล้วถ้าบริหารอย่างโปร่งใสก็จะมีเงิน ให้คนจ่ายภาษีได้สวัสดิการได้การชดเชยได้สิทธิในอันพึงจะได้เพราะมันเป็นการเอารายได้ของคนทั้งชาติมารวมกันแล้วก็แชร์ให้คนทั้งชาติสามารถอยู่ได้ ตกลงเขาต้องทำหน้าที่ก่อน แล้วก็จะได้สิทธิเพราะนั้นบางคนโชคไม่ดีเกิดมามีลูกพิการในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขามีช้อยส์ที่จะเลี้ยงลูกเองหรือจะให้รัฐบาลเลี้ยง ไม่ต้องเสียเงินนะรัฐบาลเลี้ยงให้ฟรีถ้าเขาออกมามีลูกพิการแต่ถ้าเขาจะเลี้ยงลูกเองรัฐบาลจะชดเชยเงินส่วนหนึ่งให้เขา เห็นไหม ที่เขาไม่ต้องให้ภาระแก่รัฐบาลรัฐบาลจะชดเชยเพราะเขาจ่ายภาษีมาแพง ตัวนี้สำคัญมากเลยเพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมบอกตรงๆว่าเรานั่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราเลยเห็นความเดือดร้อนไหมน้องชายผมเขาบอกเขา พูดผมภูมิใจมากเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลประกาศว่า กรุงเทพน้ำไม่ท่วมแน่เขายินดีเลย เขาจะให้รัฐบาล 300,000 บาท โอเคนะ หมายความว่าให้เขาแน่ใจนะ ว่าน้ำไม่ท่วมแต่ 300,000 บาทนี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่ง เขาคิดดีนะผมว่ารัฐบาลน่าจะคิดเขาบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่กันไม่ให้กรุงเทพน้ำท่วมแล้วคุณจะให้คนปทุมคนอยุธยาคนสุพรรณหรือคนแถวนครนายกท่วมเนี่ยคุณจะต้องมีอะไรชดเชยให้เขา ฉะนั้นคนกรุงเทพที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยมีที่ดินกี่ตารางวาต้องจ่าย ตารางวาแล้วเท่าไหร่ เพราะเขารับเคราะห์แทนเราโอเคไหมแล้วคนที่ไม่มีที่ดินอยู่คอนโดตารางเมตรละเท่าไหร่เรายอมกันจ่ายได้ไหม ถ้าคุณบอกได้เนี่ยคนที่น้ำท่วมเขาจะไม่มาพังเขื่อนหรือกั้นเขื่อนหรอกจริงไหมเขาก็ยอมแล้วถ้าทุกคนยอมตามนั้นเนี่ย น้ำมันจะไหลโฟลว์ไปตามธรรมชาติของมันที่จะไม่ทำให้คนส่วนใหญ่ซึ่งกำลังอยู่ในศูนย์กลางที่เอาส่งความช่วยเหลือไปไม่งั้นถ้ากรุงเทพท่วมไปหมดแล้วใครจะเป็นศูนย์กลางช่วยกัน เห็นไหมเพราะท่านคิดอย่างนี้ได้เนี่ยคุณพร้อมไหมที่จะจ่าย พร้อมแล้วน้องชายผมทำไงทราบไหม เขามีงบอยู่ก้อนหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเขาแบ่งส่งไปที่สภากาชาด อีกครึ่งหนึ่งน้องชายผม ให้ลูกน้องคนที่น้ำท่วมเนี่ยเขาบอกถึงมือชัดเจนกว่า ในขณะนี้คนกรุงเทพเวลาจะช่วยเนี่ยผมแนะนำว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคุณแบ่งไปตามช่องนู้นช่องนี้เนี่ยผมคิดว่า รั่วไหลมันน้อยโอเคไหมแต่กันไว้บางทีช่องนี้อาจจะไปถึงช่องนี้อาจจะไม่ถึงแบ่งไปอย่างเงี้ยอีกส่วนหนึ่งคนใกล้ตัวเรา ที่อยู่จังหวัดถ้าเรารู้จักคนนี้เราส่งไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราสามารถมีสำนึกตรงนี้ได้ทั้งประเทศเนี่ย ไม่ว่าวิกฤตอะไรเกิดขึ้นมันก็หายแต่ทำไงจะสร้างตรงนี้ได้คำตอบคือวินัย โอเคไหมถ้าคนไทยมีวินัยเหมือนคนญี่ปุ่นทุกอย่าง ถึงแม้จะน้ำท่วมอย่างนี้เนี่ย เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องกัมมันตภาพรังสี เห็นไหมเราไม่ต้อง กังวลเรื่องที่จะมันเกิดการ มิวเตตของยีนของมนุษย์ เราแค่การกลัวเรื่องน้ำกัดเท้าแล้วก็เรื่องของ ฉี่หนูเท่านั้นนะฮะแล้วก็โอเคนะเอาละตกลง ต้องเน้นเรื่องวินัย